บัดนี้จักแสดงธรรมะ เพื่อเป็นเครื่องอบรมในการปฏิบัติอบรมจิต ของท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายสืบต่อไป ในการปฏิบัติทางจิตที่เรียกว่ากรรมฐานนั้น โดยหลักของการปฏิบัติซึ่งได้ปฏิบัติกันณสถานที่นี้ ได้แก่อานาปานสติกรรมฐาน คือกรรมฐานที่ ตามรู้ลมหายใจเข้าและลมหายใจออก โดยพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ปฏิบัติตามแนวกรรมฐานนี้ เป็นเบื้องต้นจนในที่สุดได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า และเป็นกรรมฐานที่สามารถใช้ได้แก่คนจริตทั้งปวง นอกจากนั้นผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติในส่วนที่เป็นอานาปานสติกรรมฐานนั้น จะมีนิมิตและอารมณ์ที่ละเอียดสุขุมประณีตเกิดขึ้นภายในจิตใจของบุคคลผู้นั้น ส่วนวิธีการปฏิบัติก็ทรงแสดงไว้ว่านั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรงคือนั่งขัดสมาธิหรือนั่งพับเพียบก็ได้ ดำรงสติไว้ให้มั่น กำหนดสติระลึกดูลมหายใจเข้าและหายใจออก คือตามลมไปวิธีหนึ่ง ตามลมไปทั้งเข้าและทั้งออก วิธีที่สองก็คือว่าให้กำหนดนับลมหายใจเข้าออกเป็นคู่ๆโดยนับเป็นชุดๆชุดแรกจากหนึ่งถึงห้าชุดที่สองหนึ่งถึงหกจนถึงหนึ่งถึงสิบแล้วมาตั้งต้นที่หนึ่งถึงห้าใหม่ เมื่อนับไปจนไม่พลาดแล้วก็แสดงว่าจิตใจเริ่มเข้าสู่ความสงบ วิธีที่สามนั้นคือการหายใจเข้าว่าพุทหายใจออกว่าโธ บริกรรมว่าตามไปเช่นนี้ตลอดไปร้อยครั้งพันครั้งหมื่นครั้ง วิธีที่สี่ก็คือตั้งสติระลึกไว้ ที่จุดซึ่งลมกระทบ ลมกระทบตรงใดเวลาหายใจเข้าและหายใจออกแรงก็ตั้งสติระลึกไว้ในส่วนนั้น นี้ถือว่าเป็นหลักในการปฏิบัติ และการปฏิบัติโดยวิธีเพียงเท่านี้ เป็นหลักที่ต้องใช้สืบต่อกันไป ซึ่งอาจจะใช้เวลามากน้อยเท่าไหร่นั้น ต้องอาศัยวาสนาบารมีพื้นฐานทางจิตของบุคคลผู้นั้นเป็นสำคัญ แต่ส่วนที่กำลังอธิบายอยู่นี้เป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติเพื่อเสริมสร้างความสงบให้บังเกิดขึ้นภายในจิตใจ จนเกิดปัญญาอย่างรู้เห็นตามความเป็นจริง แห่งพระไตรลักษณ์เป็นต้น ตามที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงไว้ เมื่อวันเสาร์ที่แล้วได้พูดถึงสัมมาทิฏฐิ ในขั้นที่เป็นโลกิยะคือขั้นของคนทั่วๆไป ที่เรียกว่ากรรมาสกตาสัมมาทิฏฐิคือปัญญาเห็นชอบในการที่สัตว์ทั้งหลายเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตน และจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมตามสมควรแก่กรรมที่ตนได้กระทำเอาไว้ สัมมาทิฏฐิข้อที่สองนั้นเรียกว่าวิปัสสนาสัมมาทิฏฐิ แปลว่าปัญญาเห็นชอบซึ่งเกิดขึ้นจากการใช้ปัญญาพินิจพิจารณาจนเห็นแจ้งตามความจริงแห่งสิ่งทั้งหลาย ท่านผู้ฟังทั้งหลายจะพบว่า สิ่งซึ่งปรากฏอยู่ในโลกนี้ ไม่ว่าจะด้วยการเห็นด้วยตาได้ยินด้วยหูสูดดมด้วยจมูกลิ้มรสด้วยลิ้นถูกต้องด้วยกาย หรือว่าตรึกนึกด้วยใจก็ตาม ส่วนมากแล้วเป็นเพียงมายา เป็นเพียงภาพลวงตาที่บุคคลไปกำหนดหมายเอาเท่านั้นเอง ตามความเป็นจริงแล้ว สิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งซึ่งเกิดขึ้นมาจากเหตุปัจจัย เป็นการเกาะกลุ่มกันเป็นการรวมกลุ่มกันกันตามเหตุปัจจัย เมื่อเหตุปัจจัยของการเกิดขึ้นมีอยู่สิ่งเหล่านั้นก็เกิดขึ้น เมื่อเหตุปัจจัยเปลี่ยนแปลงไปสิ่งเหล่านั้นก็เปลี่ยนแปลงไป เมื่อเหตุปัจจัยหมดสิ้นสิ่งเหล่านั้นก็แตกสลายลง เป็นความจริงอย่างแท้จริง ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าต้องการให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้รู้ความจริงส่วนนี้เอาไว้ คือหมายความว่าจะไปเกี่ยวข้องกับอะไรก็ตาม อย่าไปติดเพียงสักแต่ว่าเห็นเท่านั้น แต่ให้มองให้ซึ้งลงไปในสิ่งเหล่านั้นว่าโดยความจริงเป็นเช่นไร ตอนนี้เป็นเพราะอะไร เพราะว่าตามปกติแล้วจิตใจของบุคคล เมื่อเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ตนเห็นด้วยตาเป็นต้นนั้น จะเกิดความกำหนัดรักใคร่พอใจในสิ่งที่ใจของตนไปกำหนดว่าสวยงามน่าใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจ บางคราวก็เกิดความขัดเคืองในสิ่งที่ใจไปกำหนดว่าไม่น่าใคร่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าพอใจ บางคราวก็เป็นความลุ่มหลงคือไม่เข้าใจสิ่งเหล่านั้นตามความเป็นจริงว่าอะไรเป็นอะไร ทำให้จิตใจของบุคคลฟุ้งซ่านซัดสายไปด้วยอำนาจอุทธัจจะกุกุจจะบ้าง ด้วยอำนาจลังเลสงสัยด้วยอำนาจของวิจิกิจฉาบ้าง บางคราวก็ออกมาในรูปของความหลง มัวเมาอยู่ในสิ่งเหล่านั้น จนปล่อยกายปล่อยใจให้หมกมุ่นสยบติดอยู่ในเรื่องเหล่านั้น อันเป็นการพร่าผลาญเวลาแห่งชีวิตซึ่งควรจะใช้ไปให้เกิดประโยชน์ มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพราะเวลาแห่งชีวิตที่แต่ละคนได้มานั้น ไม่มีกำหนดไม่มีเครื่องหมายว่าเราจะมีโอกาสใช้เวลาได้มากเท่าไหร่ เนื่องจากชีวิตของคนเราทุกคนจากนาทีหน้าเป็นต้นไปเป็นสิ่งที่เราไม่อาจรู้ได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นอาจจะเป็นการแตกทำลายของชีวิตก็ได้ ทางพระพุทธศาสนาจึงสอนให้บุคคลพยายามใช้ปัญญาเป็นเครื่องพินิจพิจารณาสิ่งทั้งหลาย ให้รู้เห็นตามความเป็นจริงของสิ่งเหล่านั้นว่าเป็นอย่างไร ตามปกติในแง่ของสัจจะ คือเรียกว่าความจริงอย่างแท้จริงนั้น คนในโลกซึ่งยังประกอบด้วยกิเลสอยู่ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม จะมองสิ่งทั้งหลายในลักษณะที่อาศัยเปลือกนอก แล้วใจก็ไปกำหนดหมายเอาโดยความหลงผิดโดยความเข้าใจผิด เพราะจิตของตนประกอบด้วยกิเลส มีโลภมีโกรธมีหลงดังที่ได้เคยกล่าวมาในวันก่อนๆ ท่านแสดงว่าความเห็นของคนเหล่านั้น เป็นความเห็นที่วิปลาส คือคลาดเคลื่อนจากความจริงอย่างแท้จริงของสิ่งเหล่านั้น ความเห็นที่วิปลาสนั้นท่านจำแนกไว้เป็นสี่ประเภทด้วยกัน ประเภทแรกคือเห็นที่ไม่สวยไม่งามว่าเป็นของสวยของงาม เมื่อใจของบุคคลไปเห็นเช่นนั้นแล้ว แน่นอนเหลือเกินจะต้องกำหนัดรักใคร่พอใจสยบติดอยู่ในเรื่องเหล่านั้น แต่ถ้าหากว่าบุคคลได้ใช้ปัญญาพิจารณาให้เห็นแจ้งประจักษ์ชัดแล้วก็จะเข้าใจตามความเป็นจริงว่า รูปที่ตนได้เห็นก็ดีเสียงที่ตนได้ฟังก็ดีกลิ่นที่ได้สูดดมก็ดี รสที่ได้ลิ้มก็ดี เย็นร้อนอ่อนแข็งที่ตนได้จับต้องมาก็ดี ซึ่งใจไปกำหนดหมายว่าน่าใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจนั้น แท้ที่จริงแล้วเป็นเรื่องของความเข้าใจผิดความหลงผิดในสิ่งเหล่านั้นเท่านั้นเอง เพราะอะไรเพราะว่าถ้ารูปนั้นเป็นของสวยงามจริง คนทุกคนที่เห็นรูปก็ต้องยอมรับว่าสวยงามเสมอกันหมด แท้ที่จริงแล้วไม่ได้เป็นเช่นนั้น รูปที่คนหนึ่งได้เห็นแล้วกำหนดว่าสวยงามคนหนึ่งอาจจะเฉยๆคนหนึ่งอาจจะไม่พอใจ ซึ่งแสดงว่ารูปนั้นโดยสภาวะที่แท้จริงแล้วไม่สวยไม่งาม แต่การที่ใจคนไปกำหนดว่าสวยงามก็เพราะว่าใจอิงอาศัยกิเลสที่เรียกว่าโลภะหรือราคะอยู่ภายในใจ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือมีโมหะความหลงไม่รู้แจ้งเห็นจริงในสิ่งเหล่านั้นตามความเป็นจริง แม้เสียงกลิ่นรสสัมผัสก็มีลักษณะเช่นเดียวกัน ไม่ใช่เป็นความสวยงาม แต่เป็นเรื่องของใจกำหนดหมายเอาเท่านั้น รสก็ทำนองเดียวกันอย่างคนหนึ่งรู้ว่ารู้สึกว่ารสนี้อร่อยอีกคนหนึ่งไม่เห็นว่าอร่อยอะไรอีกคนหนึ่งอาจจะไม่ชอบเลยอีกคนหนึ่งอาจจะเฉยๆนี่แสดงว่ารสที่ว่าอร่อยนั้นก็ไปอยู่ที่ใจของคนแต่ละคนเท่านั้นเอง ซึ่งมีความรู้สึกเอาด้วยอำนาจ ความเสพคุ้นคือหมายความว่าเกี่ยวข้อง ตรึกนึกกำหนดหมายสิ่งเหล่านั้นว่าอร่อยว่าสวยงามว่าไพเราะว่าน่าจับต้องว่าหอมเป็นต้นไว้มากใจก็ไปกำหนดอย่างนั้น และความยึดถือของคนในเรื่องเหล่านี้ ก็จะแยกออกเป็นสองกลุ่มซึ่งทรงใช้คำบาลีว่า ยึดถือโดยอนุพยัญชนะคือหมายความว่ายึดถือเป็นส่วนๆของสิ่งเหล่านั้น เช่นว่ายึดถือในรูปคนก็อาจจะว่าผมสวยตาสวยเป็นต้น อีกประเภทหนึ่งเป็นการยึดถือโดยนิมิตคือรวบถือไปทั้งชิ้นทั้งอันถ้าเป็นคนก็ว่าทั้งคนถ้าเป็นวัตถุสิ่งของก็ว่ากันทั้งชิ้นเลย ว่าสิ่งเหล่านี้สวยงามเป็นต้น พระพุทธศาสนาจึงสอนให้บุคคลรู้ความจริงสองสิ่งเหล่านั้น ด้วยการแยก ถ้าไปยึดถือแบบแยกก็ให้แยกดูไปแต่ละจุด เช่นว่ายึดถือ ในรูปร่างกายของตนและกายบุคคลอื่น สิ่งที่ทรงสอนให้บุคคลนำมาดูเป็นเบื้องต้นก็คือผมขนเล็บฟันหนัง ทำไมจึงให้ดูพวกเหล่านี้เพราะพวกเหล่านี้เป็นสิ่งที่ปรากฏด้วยตาได้และก็ดูได้ง่าย โดยให้ดูในด้านสีในด้านรูปร่างในด้านกลิ่นในด้านที่เกิดในด้านที่อยู่ของสิ่งเหล่านั้น จะเห็นได้ว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเรื่องใจกำหนดว่าสวยงามเท่านั้นเอง เพราะสีก็ไม่ได้สวยงาม กลิ่นก็เหม็นที่อยู่ที่อาศัยก็ชุ่มแช่ด้วยปุโพโลหิตเป็นต้น บุคคลจะต้องหมั่นชำระล้างสิ่งสกปรกซึ่งเกิดขึ้นแก่สิ่งเหล่านั้นอยู่ตลอดเวลา บางครั้งก็ต้องอาศัยสิ่งอื่นเข้ามาช่วยดับกลิ่นซึ่ง ไม่หอมของสิ่งเหล่านั้นไว้ด้วย แต่ก็คนยังหลงยังสยบติดอยู่ในเรื่องเหล่านี้ เพราะเหตุว่าจิตของคนประกอบด้วยโลภะโทสะและโมหะดังที่กล่าวมาแล้ว ความเห็นประเภทนี้ทางศาสนาท่านถือว่าไม่ตรงตามความจริง เพราะความจริงแล้วไม่ได้สวยงามอะไรอย่างที่เข้าใจกัน เป็นเรื่องของขันธ์ของธาตุร่างกายของคนเราเมื่อแยกย่อยออกไปแล้วก็เป็นสี่ส่วนใหญ่ๆเท่านั้นเอง คือเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟ ลักษณะใดที่แข็งแข็งอันปรากฏอยู่ในกายนี้เช่นผมขนเล็บฟันหนังก็ถือว่าเป็นดิน ลักษณะที่ไหลเอิบอาบได้ก็เรียกว่าน้ำลักษณะที่พัดไปมาได้ก็เรียกว่าลมลักษณะที่ทำกายให้อบอุ่นทำกายทรุดโทรมเผาอาหารให้ย่อยก็กลุ่มเป็นธาตุไฟ เมื่อแยกย่อยออกไปทั้งสี่ส่วนนี้จากกันแล้วความเป็นคนเป็นสัตว์ความสวยงามก็มีอยู่ไม่ได้ บางคราวอาจจะไม่ถึงกับอย่างนั้นเช่นอวัยวะซึ่งควรจะอยู่ในที่หนึ่งกลับไปอยู่ในที่หนึ่งก็กลายเป็นความไม่สวยไม่งามไปแล้ว เนี่ยเห็นว่าโดยความเป็นจริงก็ไม่สวยไม่งามอะไร แต่คนอาศัยกิเลสซึ่งมีอยู่ภายในใจก็ไปกำหนดหมายไว้โดยนัยยะดังกล่าว ประการที่สองนั้นไปมองเห็นสิ่งสิ่งที่ไม่เที่ยง ว่าเป็นของที่เที่ยงแท้แน่นอน จนมีการกำหนดหมายมีความรู้สึกคล้ายๆกับว่าตนและสิ่งเหล่านั้นจะอยู่ค้ำฟ้าถาวรไม่มีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งตามความเป็นจริงแล้วสิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้นในโลกนั้น ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของก็ตาม ตกอยู่ในกฎของความไม่เที่ยงคือมีการแปรปรวนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา การกำหนดหมายให้รู้ว่าสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยงนั้น ได้แสดงลักษณะต่างๆเอาไว้เพื่อเป็นเครื่องกำหนดพินิจพิจารณาว่าที่เรียกว่าไม่เที่ยง ก็เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นแล้วมีการเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดา ข้อนี้จะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นเรือนเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของก็ตาม เมื่อเกิดขึ้นในเบื้องต้น ก็จะมีการตั้งอยู่ในท่ามกลางแล้วก็แตกสลายไปในที่สุด ไม่มีสิ่งอะไรที่ดำรงมั่นคงอยู่ตลอดไป ข้อนี้บางอย่างก็เป็นความดับไปได้เร็วบางอย่างก็เป็นความดับได้ช้าทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัย ยกตัวอย่างเช่นการบริโภคอาหาร พออิ่มก็มีความรู้สึกว่าอิ่มแล้ว แต่ความอิ่มนั้นก็ดับไปได้เพียง สามสี่ ชั่วโมงผ่านไปความอิ่มก็หายกลายเป็นความหิวอีกแล้ว ก็หมุนวนกันอยู่อย่างนี้ นี่แสดงให้เห็นถึงความไม่เที่ยงแห่งสิ่งทั้งหลาย ประการที่สองนั้นมีการแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดา คืนจากช่วงเกิดถึงช่วงตายนั้น ตรงกลางมีความแปรปรวนบังเกิดขึ้นในชีวิตของบุคคลอยู่ตลอดเวลา ดูในรูปร่างกายของตนเองก็ได้ว่ามีความเปลี่ยนแปลงจนบางคราวก็ผิดรูปไปเลย แต่อาศัยที่ บุคคลมีความเห็น โดยอาศัยความจำเก่าๆจึงไปจำได้ไปกำหนดได้ยกตัวอย่างเช่นรูปถ่ายในสมัยเป็นเด็กกับรูปถ่ายในสมัยปัจจุบัน ไม่มีความเป็นอันเดียวกันเลย แต่ว่าบุคคลอาศัยความจำว่าเป็นรูปของเราสมัยเด็ก ก็กำหนดหมายกันว่ารูปเรา แต่ถ้าคนที่ไม่เคยเห็นรูปนั้นมาก่อนไม่มีสัญญาคือความจำในรูปนั้นไว้ก่อน ก็จะไม่มีความรู้สึกเป็นเช่นนั้น ความเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นภายในชีวิตนั้น มีให้เห็นกันอยู่ตลอดเวลา ทำไมคนเราจึงมองไม่เห็นในจุดนี้ ท่านแสดงว่าเพราะมันเกิดสืบเนื่องกันไป เช่นยกตัวอย่างกระแสไฟที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้ก็สว่างอยู่เช่นนี้ตลอดไป แต่ตามความเป็นจริงแล้วไฟนั้นมีการเสื่อมไปตลอดเลย เนื่องจากเมื่อฝ่ายนี้ให้แสงสว่างแล้วดับไปฝ่ายใหม่ก็ไหลตามกันมา ดูแล้วก็คล้ายๆกับสว่างอยู่ตลอดไป หรือว่ากระแสน้ำที่ไหลก็มีลักษณะเช่นเดียวกัน ท่านผู้ฟังทั้งหลายจะเห็นได้ว่า ในกระแสน้ำที่ไหลอยู่นั้น ท่านบอกว่าเราไม่สามารถกระโดดลงไปได้เป็นครั้งที่สอง ดูแล้วคล้ายๆจะกระโดดได้ แต่โดยความเป็นจริงแล้วกระโดดลงไปไม่ได้ สมมติว่าเรากระโดดลงไปในจุดนั้นแล้วก็ขึ้นมากระโดดใหม่ ดูด้วยสายตาทั่วทั่วไปก็เรียกว่ากระโดดได้ แต่ว่าโดยความเป็นจริงแล้วกระโดดไม่ได้ ทำไมจึงกระโดดไม่ได้เพราะว่ากระแสน้ำที่เรากระโดดกระทบครั้งที่สองนั้นเป็นคนละน้ำกับที่เรากระทบคราวแรก น้ำที่เรากระทบคราวแรกนั้นได้ไหลเลยไปแล้ว การคือเวลาที่ผ่านไปก็คนละเวลากัน อายุของเราเองก็ได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วทั้งหมดนั้นจึงเป็นเรื่องใหม่ทั้งหมดเลยไม่ใช่เป็นเรื่องเก่า นี่แสดงเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทุกขณะของชีวิต อาศัยว่ามีการเกิดสืบเนื่องกันมาเท่านั้นเอง คนจึงไปรู้สึกว่า เป็นของที่เที่ยงแท้แน่นอน เช่นว่าในรูปร่างกายของคนเราส่วนย่อยๆที่เราเรียกกันว่าเซลล์ในร่างกายเนี่ยมันก็มีการเกิดดับมีการเปลี่ยนแปลงไป แต่ว่าเมื่อส่วนนี้ดับส่วนนี้ก็เกิดแทนส่วนนี้ดับส่วนนี้ก็เกิดแทนอย่างใหญ่ๆผมเก่าหลุดร่วงไปผมใหม่ก็เกิดขึ้นแทนเล็บเก่าถูกตัดออกไปเล็บใหม่ก็เกิดขึ้นแทนเป็นต้นนี้เป็นเรื่องที่เห็นได้ง่ายว่า ความเปลี่ยนแปลงนั้นได้เกิดขึ้นภายในชีวิตของคนอยู่ตลอดเวลา แล้วในข้อที่สามนั้นท่านสอนให้ดูว่าสิ่งทั้งหลายดำรงอยู่เพียงชั่วขณะหนึ่งเท่านั้นเอง ไม่มีอะไรที่จะดำรงอยู่ได้นานเลย แต่ว่าขณะของสิ่งเหล่านั้น บางอย่างถ้าเหตุปัจจัยเขาแข็งแรงขณะก็นานได้หน่อย แต่บางอย่างก็ขณะน้อย อย่างยกตัวอย่างเช่นว่านั่งอยู่เนี่ย นั่งอยู่นี้ครั้งแรกก็อาจจะรู้สึกว่าสบาย แต่พอนั่งนานเกิดความเปลี่ยนแปลงไปแล้วไม่สบาย ก็ต้องพลิกกลับไปใหม่ แล้วก็นั่งอีกทีหนึ่งก็รู้สึกว่าสบายอีก ไปอีกหน่อยหนึ่งเกิดปวดเมื่อยก็พลิกกลับไปอีกทีหนึ่ง นี่แสดงเห็นว่าความสุขก็ดีความทุกข์ก็ดีทุกสิ่งในโลกนี้ เป็นการดำรงอยู่ได้เพียงชั่วขณะหนึ่งขณะหนึ่งเท่านั้นเอง ไม่มีอะไรที่ชื่อว่าเที่ยงแท้แน่นอนหรือดำรงอยู่ได้ตลอดกาล และประการที่สี่นั้นเป็นสิ่งที่เรียกว่าตรงกันข้ามกับความเที่ยง ถ้าจะถามว่าอะไรเป็นความเที่ยงแท้แน่นอน ความเที่ยงแท้แน่นอนนั้นหมายความว่าเกิดขึ้นแล้วจะไม่เปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่น ซึ่งในขั้นของโลกิยะแล้วไม่มีอะไรเที่ยง แม้แต่ภูเขาแม้แต่โลกแม้แต่ดวงดาวก็มีการเปลี่ยนแปลงไปได้ วัตถุที่ใหญ่ขนาดนั้นไม่ได้ไม่จำเป็นจะต้องกล่าวเพียงเฉพาะบุคคล หรือวัตถุที่เล็กๆว่าจะไม่เปลี่ยนแปลงไป สิ่งที่เที่ยงแท้แน่นอนก็คือสิ่งซึ่งเมื่อเกิดขึ้นแล้วจะไม่ต้องเสื่อมไป อันได้แก่นิพพานในทางพระพุทธศาสนา การหลุดพ้นจากอำนาจแห่งกิเลสของพระอริยเจ้าทั้งหลายตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปนั้น ท่านบอกว่าเป็นอกุปธรรมคือไม่กำเริบหมายความว่าไม่เปลี่ยนแปลง พระโสดาบันท่านละความเห็นเป็นเหตุถือตัวถือตนถือเราถือเขาจนถึงกับแบ่งเป็นเราเป็นเขาเป็นพวกโน้นพวกนี้ ไปได้ ท่านไม่มีความรู้สึกแบ่งแยกในลักษณะเหล่านั้นตลอดไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหรือว่าท่านตายไปแล้วก็เกิดใหม่ความรู้สึกของท่านก็คงเป็นอยู่อย่างนั้น ท่านละความลังเลสงสัยในเรื่องของพระพุทธเจ้าในเรื่องของพระธรรมในเรื่องของพระสงฆ์ในเรื่องของศีลสมาธิปัญญาเรื่องของอดีตเรื่องของอนาคตทั้งอดีตทั้งอนาคตและ กฎเกณฑ์ตามปฏิจจสมุปบาทท่านไม่สงสัยแต่ไม่ได้หมายความว่าท่านรู้แจ้งเห็นจริงในปฏิจจสมุปบาท เพราะรู้แจ้งเห็นจริงนั้นต้องเป็นพระอรหันต์เท่านั้น พระโสดาบันยังเห็นแจ้งไม่ได้ แต่ว่าท่านก็ไม่สงสัยแล้วไม่สงสัยตลอดไป ท่านเล่าถึงพระโสดาบันผู้หนึ่ง เป็นคนจนยากไร้ แล้วก็เป็นโรคเรื้อน ขนาดต้องขอทานเขากิน มีผู้มาว่าจ้างบอกว่าให้ปฏิเสธว่าพระพุทธเจ้าไม่ใช่พระพุทธเจ้าพระธรรมไม่ใช่พระธรรมพระสงฆ์ไม่ใช่พระสงฆ์ แล้วจะให้เงินจำนวนมหาศาลจะเปลี่ยนแปลงฐานะแกให้เป็นเศรษฐีในทันทีเลย แกไม่เอา กลับตำหนิผู้ที่มากล่าวเช่นนั้นว่าเป็นการชักนำคนไปในทางที่ผิด นี่แสดงเห็นว่าจิตใจท่านอย่างลงมั่นคงในคุณของพระรัตนตรัยอย่างแท้จริงไม่มีการเปลี่ยนแปลงคือเที่ยงแท้เป็นอย่างนั้น และความลังความเชื่อถือในเรื่องศีลวัดพิธีกรรมขลังศักดิ์สิทธิ์เวทมนต์คาถาอะไรต่างๆนี้พระโสดาบันท่านไม่เชื่อ ท่านไม่หลงท่านไม่ติดในเรื่องเหล่านั้น แล้วก็เป็นความไม่หลงไม่ติดตลอดไป แม้จะไปอยู่ในสิ่งที่มีการโฆษณามีการเกลี้ยกล่อมมีการชักชวนเชิญชวนอะไรก็ตามท่านจะไม่เห็นคล้อยตามไปเลย นี่เรียกว่าเป็นความเที่ยงแท้แน่นอน พระอริยบุคคลทั้งหลายเท่านั้น ละกิเลสแล้วไม่กลับกำเริบอีกเป็นการละที่เที่ยงแท้แน่นอนไม่แปรปรวนเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่น คือหมายความว่ากิเลสใดที่ท่านละแล้วจะไม่กลับมาสู่อำนาจของกิเลสนั้นอีกต่อไป จะยกตัวอย่างว่าละความโกรธได้ ไม่ว่าเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นจะไม่โกรธ แม้ทุบตีให้ตายก็ไม่โกรธ นี่คือลักษณะของ จิตที่เข้าถึงความเที่ยงแท้ แต่ว่าในขั้นของโลกิยะแล้วไม่มีลักษณะเช่นนั้น ลักษณะของความเที่ยงแท้ไม่มี ปัญหาที่ควรพินิจพิจารณาก็คือว่าหลักเหล่านี้แหละที่เรียกว่าวิปัสสนากรรมฐาน คือหมายความว่าเป็นการดูให้เห็นแจ่มแจ้งตามความเป็นจริง ความเป็นจริงเป็นอย่างไรก็ดูให้เห็นจริงตามนั้น ถ้าจะถามว่าเห็นจริงเช่นนี้แล้วจะได้ประโยชน์อะไร ท่านผู้ฟังได้ลองสังเกตดูว่า ชีวิตจิตใจของบุคคลเรานั้นต้องหมุนวนอยู่กับการไม่ยอมรับความจริง ในสิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้นแล้ว เราไม่ต้องการความเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าจะถามว่าไม่ต้องการความเปลี่ยนแปลงจริงไหมก็ตอบว่าไม่จริงหรอก เพราะว่าบางอย่างก็ต้องการให้เปลี่ยนแปลงบางอย่างก็ไม่ต้องการให้เปลี่ยนแปลงเช่นเราเกิดเป็นเด็กเล็กๆอยู่เนี่ย ถ้าเราต้องการไม่ให้เปลี่ยนแปลงก็ไม่เอาหรอกเป็นเด็กอยู่อย่างนั้นแต่ต้องการให้โตเป็นหนุ่มเป็นสาวเร็วๆขึ้น แต่พอเป็นหนุ่มเป็นสาวเต็มตัวแล้วไม่ต้องการแก่ ความแก่ไม่ต้องการให้เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนี่แสดงว่าบางอย่างเราต้องการแต่บางอย่างเราไม่ต้องการ ถ้าถามว่าเราต้องการประเภทไหนคือต้องการประเภทที่เราใคร่เราพอใจ ทำไมจึงต้องการเช่นนั้นเพราะว่าใจประกอบด้วยกิเลสสายโลภะและโมหะอันมีอยู่เป็นพื้น ในเรื่องของการอยู่ร่วมกันเป็นต้นก็เหมือนกันความเป็นพ่อเป็นแม่เป็นญาติพี่น้องตลอดถึงทรัพย์สมบัติพัสถานต่างๆเราต้องการให้สิ่งเหล่านั้นดำรงอยู่ แต่ถ้าถามว่าดำรงอยู่จริงไหม บางคราวก็ไม่จริงบางคราวก็จริงเช่นเดียวกัน แต่ถ้าหากว่าใจเรายอมรับว่าสิ่งทั้งหลายนั้นเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็จะต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป เมื่อเกิดขึ้นแล้วดับไปสิ่งใดที่ดับก็ทำใจได้ว่าสิ่งซึ่งมีการดับเป็นธรรมดานั้นได้ดับไปแล้ว เป็นการยุติเอาไว้ไม่ต้องไปเศร้าโศกร่ำไรคร่ำครวญปริเวทนาการต่างๆเมื่อมีการพลัดพรากบังเกิดขึ้น เพราะยังไงก็แก้ไขอะไรไม่ได้ ปัญหาเหล่านี้เป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดาคนเราก็เป็นธรรมชาติสิ่งทั้งหลายก็เป็นธรรมชาติแล้วก็อยู่ในกฎเกณฑ์ของธรรมชาติไม่มีใครไปควบคุมบังคับบัญชาเรื่องของธรรมชาติได้ ว่าที่จริงความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงนั้นก็เป็นความดีประการหนึ่งอย่างที่บอกมาแล้วถ้าเราเกิดมาถึงเป็นเด็กอยู่อย่างนี้ตลอดไป มันก็ไม่น่าจะเกิดมาเหมือนกันแต่อาศัยความเปลี่ยนแปลงนั้นได้ช่วยให้มีการเจริญเติบโตขึ้นมา ถ้าทำใจให้ยอมรับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาประสบกับความพลัดพรากเนี่ยทำใจได้ เนื่องจากทำใจได้แต่ทำใจได้ยากพระพุทธเจ้าจึงทรงสอนให้พิจารณาเนืองๆอย่างที่สวดกันเป็นประจำว่าชราธโมหิเป็นต้น ในกรณีของความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปนั้นก็เป็นเรื่องของความจริงที่บุคคลจะต้องเกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันของตน อย่างน้อยที่สุดในการทำการงานหรือประกอบภารกิจต่างๆเนี่ย บุคคลจะไม่ตั้งความหวังอะไรว่าให้เป็นอย่างนั้นให้เป็นอย่างนี้อยู่เสมอไป เมื่อกระทำงานก็ทำกันไปตามหน้าที่ แต่ก็เตรียมใจยอมรับทั้งความสมหวังทั้งความผิดหวังไว้ ถ้าผิดหวัง ก็ไม่เสียใจจนเกินไปเพราะใจได้เตรียมไว้แล้ว ถ้าสมหวังก็ไม่ดีใจจนเกินไป เพราะรู้ว่าอีกฟากหนึ่งของความสมหวังนั้นคือความผิดหวัง พอผิดหวังก็รู้ได้ว่าอีกฟากหนึ่งของความผิดหวังก็คือความสมหวัง เพราะอะไรเพราะว่าสิ่งทั้งหลายนั้นมีการแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดา เวลาประสบความทุกข์ ก็ไม่เดือดร้อนจนเกินไปเพราะรู้ว่าอีกฟากหนึ่งเป็นสุข ในกรณีที่ประสบความสุขก็รู้ไม่เพลิดเพลินหลงระเริงจนเกินไปเพราะรู้อีกฟากหนึ่งเป็นทุกข์เป็นต้น ข้อที่สามนั้น เป็นการดำรงอยู่ชั่วขณะเท่านั้นเอง สิ่งทั้งหลายไม่ว่าอะไรก็ตามดำรงอยู่ได้เพียงชั่วขณะหนึ่งขณะหนึ่งเท่านั้น ไม่มีอะไรที่ดำรงอยู่ได้ตลอดกาลนาน แต่อาศัยความเกิดขึ้นความแปรปรวนเปลี่ยนแปลง ที่มีอยู่ แก่สิ่งเหล่านั้นทุกๆสิ่ง เพราะฉะนั้นในขณะใดใดที่สิ่งเหล่านั้นดำรงอยู่ พอจะใช้ประโยชน์ได้ก็ใช้ประโยชน์ไป สิ่งอะไรที่ใช้ประโยชน์ไม่ได้ก็สลัดละไปแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือให้กำหนดรู้ความจริงว่าสิ่งเหล่านี้อยู่ชั่วคราวเท่านั้น ไม่ได้อยู่นาน การเตรียมใจยอมรับไว้โดยนัยยะนี้ จะทำให้จิตใจของบุคคลเหล่านั้นเคลื่อนไหวไปตามเหตุตามผล หมายความว่าในขั้นของการสมมติบัญญัติเช่นว่าเป็นพ่อเป็นแม่เป็นครูอาจารย์เป็นแพทย์เป็นพระเป็นทหารเป็นตำรวจอะไรเนี่ยก็ถือว่าเป็นขั้นสมมติ ตอนนั้นก็ทำงานกันไปตามหน้าที่ของตน เวลาประสบความเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะออกมาดีหรือไม่ดีก็ตาม ก็ทำใจของตนไปได้ ก็เรียกว่า ช่วยให้บุคคลผู้นั้น ระวังจิตของตนเอาไว้ไม่ให้กำหนัดในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดเกินไป ไม่ขัดเคืองในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความขัดเคืองเกินไป ไม่หลงในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความหลงเกินไป และไม่มัวเมาแม้ในสิ่งอันเป็นที่ตั้งแห่งความมัวเมามากจนเกินไป เพราะมาเข้าใจว่า สิ่งทั้งหลายนั้นมีการเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดา ในขณะที่ เกิดขึ้นก็จะมีการแปรปรวนเปลี่ยนแปลง ความดำรงอยู่ของสิ่งเหล่านั้นเป็นการดำรงอยู่เพียงชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นเอง นี้คือความเห็นในขั้นที่ถูกต้องตามความเป็นจริง ซึ่งท่านใช้คำว่าวิปัสสนา เป็นส่วนของวิปัสสนาสัมมาทิฏฐิโดยนัยยะหนึ่ง เมื่อใครเห็นความจริงตามนัยยะนี้แล้ว ชื่อว่าเป็นการเห็นจริงตามความจริงอย่างแท้จริงของสิ่งทั้งหลาย ไม่เห็นแบบวิปลาสคลาดเคลื่อนดังที่ได้กล่าวมาแล้วในตอนต้น ต่อแต่นี้ไปขอให้ตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป